เคยได้ยินไหมคะว่าฮอกไกโดไม่ใช่แค่เกาะทางตอนเหนือของญี่ปุ่น แต่ยังเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความพิเศษมากมาย ที่นี่มีฤดูหนาวยาวนานทำให้หิมะฟูฟ่องเหมาะกับการเล่นสกีที่สุด เมืองซัปโปโรยังจัดเทศกาลหิมะที่ยิ่งใหญ่ ดึงดูดผู้คนนับล้านในทุกปี นอกจากนี้ฮอกไกโดยังมีฟาร์มดอกไม้ชื่อดังอย่างทุ่งลาเวนเดอร์ที่ฟูราโนะซึ่งบานสะพรั่งในฤดูร้อนจนกลายเป็นทุ่งสีม่วงสุดตระการตา อาหารก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ทั้งปูยักษ์ หอยเชลล์สด และนมฮอกไกโดที่ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มข้นหอมมัน ธรรมชาติที่หลากหลาย ทั้งภูเขา ทะเลสาบ และออนเซ็นทำให้ฮอกไกโดเป็นเหมือนสวรรค์สำหรับนักท่องเที่ยวที่รักทั้งความสงบและการผจญภัยค่ะ ข้อมูลน่ารู้ประเทศญี่ปุ่นสนุกสนุกๆเล่าแบบเข้าใจง่าย ยังมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยค่ะ